ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผม Berk kie Ch เกมเมอร์ Channel นะฮะ ก็เอาละค่ะอยู่ Stranded Survivor นะฮะ Survivor แนวเกม Survivor ซื้อมาราคา8 บาท เอาชื่ออะไรดี ควยคุง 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 ไม่รู้เขียนอะไรเขียนมั่วๆควยคุงควยคุงเขียนอะไรเขียนไป เขียนทำไมควยคุง ควยคุงก็ได้เกิดกำเนิดขึ้นมา เขาติดเกาะใช่ไหมเนี่ย ควยคุงทำอะไรในป่าอ้าวกอด เข้าแน่เลย แอบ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  แอบแอบแอบ ควยคุงไม่เสียงเบาเสียงฮะ โอ้ยกา เครื่องตัดหญ้า เวลาสาระตัดไม้กันครับ กี่วะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สองชิ้น ตึกตึกสี่ชิ้นครับอ๋อ8 ชิ้นไอ้บ้า ตึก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 ว่า เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ซื้อมาสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆนี่มือร้อนเลยนะครับนี่กำลังสดๆร้อนๆฮะ เล่นมุกเหี้ยอะไรวะ โอ้ยใช่ ถ้าตัดมันโคตรบาท crafting ว้าว enchantable ต่อไป สองแผ่น มา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห ทำร้ายร่างกายสัตว์ ใส่ตูดแม่ง เอ้ยหมูฮะ หมู หมูจ๋า หมูจ๋า เอาหมูลงน้ำ หมู อ้าย ตีหมูตี ตีไงวะไม่รู้เล่นแม่ง ไม่รู้เล่นหาอะไรนะ มาทำขวานกันเลย สร้างบ้านใช่ไหมคนแรก ใช่ป่ะ ขวานแอคเอาไว้4 อัน เกมนี้ก็น่าจะสนุกนะครับก็เลยซื้อมาเล่นดูนะฮะ ตึง ตัดไม้หน่อย มีไหมครับหรือเปล่าตึกตึกตึกตึ มัน Terraria ครับผม ตัว Terraria มันเป็นภาพสอง สองนะครับ สอง อ้าวของเต็มไม่ใช่ วะ มีของเต็มด้วยเหรอ เก็บของ กินอาหารนะครับกดตรงนี้แช่ไว้นะฮะ เก็บไม้สิวะ ตัดยัง อ๋อไม่ได้ตัดว่าแล้วทำไมเก็บไม่ได้ หาย ว้าวโคมังยอง คนจีกอเฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสแลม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 เหรอสแลมสแลมสแลมมันกัดแรงไหมวะ สแลมสแลม เฮ้ยไม่เล่นแล้วสแลมหาอะไร <laughs> เออคอลอยได้คอลอยได้คอลอยได้ What the fuck ตัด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  ตัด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 อ่ะ เก็บไป ตัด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 เอาสลามอีกแล้วสลาม สลามอีกแล้ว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  สลามอีกแล้ว มา ไอ้ปงไอ้ปุ้นแดกหมด ใส่บัวลงเบอร์รี่ ตัดต้นไม้เกียม ตอนกลางคืนนี่มี monster มาครับถ้ามีนี่หายเลยนะ ฟักไก่เหรอไก่ฮะไก่เหรอไก่เหรอไก่เหรอเออ โหดร้ายทารุณกับไก่หาอาหารแดกแป๊บ ฮ่า ท้ายไก่ก็ได้เสร็จเรานั่นไงเนื้อไก่ได้ขนไก่ด้วยไม่ใช่ขนนกเหมือนไมน์คราฟนะ ตีไก่ได้ขนนกนะฮะโอเคไหมสุดยอดเลย ยอดไปเลย เว้ยนอ Pickaxe Pickaxe ครับไปหนึ่งอันป้าบกูได้สองอันเลยไปเนี่ยโอ้ย what the fuck ไม้ยิ่งไม่มีอยู่เอาไง ดาบในตำนาน ไหนเอ่ย มา ครบชุด ครบชุดเรื่องโหดร้ายเนี่ยครบชุด อะไรเนี่ยฮะฮะ อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยฮะ ไปตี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 ฆ่าวัวฆ่าวัว อาหารจะไปไหนอาหารโอ้ยได้เนื้อวัวด้วยเอาละ อ้าว ไม่เต็มนี่ว่าของ ตัดไว้ก่อน ตึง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  เฮ้ยเบอร์นี้นี่เก็บรัวๆได้ใช่ไหม โอ้โหหาอาหารไม่ต้องฆ่าวัวแล้วครับ เก็บเบอร์รี่แดกก็อร่อยแล้วฮะ มันมีอะไรอีกอะไอ้ครับว่า เอ้ยเกมนี้น่าหนุกนะก็เล่นไปนานๆเอ้ย วิหอกมีบรีซ ไฟลอม ฟอร์เทลฟอร์เทลเอา ฟอร์เทลใช้ ไอรอนอะไรเนี่ย โอเวอร์อะไรเนี่ย ของไฟหรือเปล่า เฮ้ยเยอะแยะมากมาย อะไรอะไรเนี่ยเอา เกินไป พัส พาไปนะ ไปขุดเหมืองกันเถอะเรา เห็นคนเรา ต้องขุด ใช่ไหมใช่ไหม ใช่คนอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยเริ่ม เฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีฐานด้วย ว้าว เกมอะไรเนี่ยโอ้ละเบื่อจริงๆเอาเงินทำไมอ่ะ เราเล่นเล่นไปเถอะ เกมเนี่ย 10 บาทน้อย มีน้อยอยู่ แล้วก่อนเอามืดแล้วไอ้สัส ไปเร็ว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  ไม่เป็นไรครับเรามีดาบนะฮะ ไป ทองท็อตสลามนี่ไงท็อต ท็อตท็อตท็อต ต้องการท็อต ท็อตนี่เหมือนผมเลย เกี่ยวอะไรกัน ไปเล่น โอ้ my god อะไรทำไมดูสว่างอย่างนี้ อะไรเนี่ย กูทุบหาหอกเหรอ ว้าวว่าเอาทำไมไฟเป็นอย่างเงี้ย เงากูหรือไง save ไว้ก่อนอะ save ไว้อะมันมายังไงเนี่ยมันขึ้นมายังไงเนี่ย อะไรวะ what แม่ what the fuck ต้องการอะไรจากสังคมวะ เป็นห่าอะไรวะเนี่ยแม่งออกเฉย ศาสตร์ เกมห่าอะไรวะเนี่ย มีเงาด้วยเหรอ โอ้ย ว่าน่าจะมีซอมบงซอมบี้ อะไรวะ นี่มันคืออะไรเนี่ย crafting crafting อ๋อ crafting รัว กูต้องทำไงให้ไฟมันติดเหมือนไมน์คราฟเนี่ย อ่ะ ติดไปหนึ่งดอก อ่ะสองดอก เออแล้วนี่มันเงาอะไรเนี่ย แล้วมี monster ไหม ขอแดดสักนิด ก็เคยเล่นมาแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เจอ monster นะ หรือเปล่า ดูก่อน เฮ้ย ไฟไว้เราอะ อ้าวนั่นไงตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรอุ้ยตัวเหี้ยอะไรอุ้ยอะไรอะ นี่นี่นี่อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่าไล่ฆ่าแม่งเลย ไล่ฆ่าไล่ฆ่า ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่า ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่าว้ายไล่ฆ่าติดมุมแล้วสิ ติดมุมแล้วมึงตายติดมุมมาชิบหายได้อะไรมาวะ ไม่ได้หาอะไรเลย What the fuck What the fuck เอาตัวนี้อะไรเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้จำได้ตัวนี้ซอมบี้นี่ไง นี่ไงอีหนูอีหนู เป็นตัวเกาะพี่เถอะน้อง จะฆ่าเรียงรายเธอ จึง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  จึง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 เฮ้ยมันจึงเบย มัน ยิงธนูมันยิงธนูอ้าวหลบดิจิตอลเลย อะไรเล่า อะไรเล่า หมดธนูแล้วใช่ไหม หมดธนูแล้วใช่ไหมตุ๊ดหนีทำไมเรา ยิงกูยิงได้ขี้แพ้อ้ายขี้แพ้ ขี้แพ้เอ้ยเอ้ยขี้แพ้ขี้แพ้อะไรวะ คุย เช้าแล้วใช่ไหม ตาย ตายเถอะนะ มา ได้ไก่มาด้วยไม่เกี่ยวกับไก่ ตึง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  โซลาคุจังนะฮะ โคมังยอง คนละกองจังนะฮะคนละกองจัง ชื่อไม่โคตรเท่คนละกองชื่ออะไรชื่อคนละกอง นี่อะไรชื่อคน เป็นคนที่ชื่อคนละกองนะฮะ นี่เท่มาก ครับของนี่ คืออะไรที่ขุดใช่ไหมแอคอันนี้อะไร โฮ ไอ้ที่ทำฟาร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจลองเล่นดู อุ้ยใช่ด้วย ทำฟาร์มทำฟาร์ม ง่าย ง่ายล่ะ เก็บสิเก็บสิ ไม่มีน้ำเหรอ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเฮ้ย ว้า ที่ขุดหินขุดได้ไหม What the fuck เฮ้ย อิโดสเตชันโอ้มีฐานด้วย ไอ้นี่หินอะไรเนี่ยหินอะไรเนี่ยโคนวะเนี่ยอ้าย ตายห่าแล้วอะไรวะ เหมือนเดิม ฟินหรือไงฟินหรือไง ใครทำห่าอะไรวะ นี่ไง ไม่ใช่ละ ฮ่าฮ่าฮ่าอาหารเรามาแล้ว อาหารเรามาแล้วอาหารเรามาแล้ว อาหารหมดตัวพอดีเลย ตายได้หมูน้อย อะไรวะ เบอร์รี่ประทังชีวิตแบบ ทำไมต้องเล่ากันวะ โอ้ สลามนี่มันกัดเราไหมเราจะลองฆ่ามันได้หรือเปล่า เฮ้ยสลามน่ารักฆ่า อ้าวแหลกหมดกัดได้ไง ตีมัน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 มันสู้อ่ะมันสู้อ่ะมันเอาอ่ะ เฮ้ยเราแข็งแกร่งกว่ารู้สิเราเป็นโคบังยอง แต่ละโคบังยอง คือไก่น้อยไก่เอ้ย นะ นะนะ นะไงล่ะ เจ็บเจ็บ จะเอาอะไร เนี่ยครับแป้ง อะไรวะ มีอะไรให้กูขับมั้งเนี่ยไอรอนเชด บูเชด วัวเชด วัด ที่มันอะไรเนี่ยไอ้เขียวๆมันคืออะไร ต้นไม้เลย หรือว่าอะไร เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยที่มันอะไรมีแสงสว่างด้วย เงาะ นี่อู้เขียวปื้อเลย เสียงสว่างแล้วน่ากลัวนะฮะ ติดบนหินได้ไหม วัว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 จะไปไหน วัววัววัวจะไปไหน วัววัว จ้า โอ้ยอะไร ได้เวลาสร้างบ้านหรือยังวะ สร้างบ้านได้ไหมวะ เออลืมคิดไป เกมนี้สร้างบ้านได้ไหมครับ คอมเมนต์อะไรวะ ไม่มีคนคอมเลย ต้องตีเขาคอมอะไรเนี่ยเอ้ย เอาเลยเว้ย แอโร่นี่อะไร แล้วชงแล้วเชส ชงเชสเนี่ยไม่มีเลย iron bar อะไรเนี่ยต้มใช่ไหม เรื่องต้มไม้ใช่ไหม แล้วบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่มีใช่ไหม What the fuck อะไรวะ ขุดหินได้เยอะๆเลย มันเศร้า อยู่ในหินนี่ใช่ไหม <coughs> เสียงแหบอีกแล้วไอ้สัส มาเสียงแหบ ว่าไง นะ นะ ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยเออขุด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 ทำบ้านทำบ้าน ทำบ้านทำบ้านทำบ้านเออเออ เออ โอ้ย โอ้ยขุดหินแล้วขุดหินโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้สัตว์เด้อ พูดคำหยาบเลย มา ทำบ้านกัน ไปสร้างบ้านกัน ซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้หรอ บ้าน วาด ออกไม่ได้ เกม18 บาท บ้านแค่นี้เองเหรอ มันไม่ใช่ใช่ไหม เกมแค่ 3 MB นะ18 บาท ราคาย่อมเยา นะครับ โอเค นี่คืออะไรหอกหรือไง สร้างมัน เพื่อ หมอลำอะไรวะ ดึง ดึง หมอเสียบเสียบ เสียบ ถ้าเสียบไม่ค่อยคนติด หมอเจอหอกพิฆาตข้าเถอะไอ้ เจ้าสัตว์ประหลาดออกไปเลย ออกมาเลยมึงออกมาเลย มึงออกมากูซ่อนแป๊บ ไม่เล่นละไอ้สัตว์ออกมา ออกมาตัว ดึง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 นั่นไงนั่นไง ไล่ล่าสัตว์ประหลาดสุดขอบโลก อะไรเล่าอะไรเล่าแทงเสียบ เสียบปิ้นเสียบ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  ไม่ตายอ้าตายเว้ยได้อะไรวะ ได้ธนูหรือเปล่า ไม่ได้หาอะไรเลย เฮ้ยจะไปไหน จะไปไหน ทิ่มแทงสวกซากสวกซากทิ่มแทง ทิ่มแท อะไรเล่าจะหนีไปไหนเล่า หนีไปไหนชุด กลับมาเลยนะมึงกลับมาเลย อ๋อยืดแพ้ยืดแพ้ จึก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 เออ อืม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  วัด เย้เขากลับมาแล้ว แค่ไหน คราฟอะไรไม่ได้เลยพอเดียว พัด4 อัน หิน 10 อัน 1 2 3พอเดียวได้แล้วเว้ย เอาไว้เผาหมูใช่ไหม เอาไว้เผาหมูใช่ไหม เผาหมู โถ่เอ้ยสัตว์ ทำไงวะ เกมอะไรนี่ไม่เคยเล่นด้วย นะได้มาแล้วหนึ่งกอง วอเชลวอเชลโอ้ตัวเหี้ยเลยมาเข้าบ้านฉันเหรอ เข้าบ้านกูเหรอไอ้ตุ๊ด จะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนฮะ จะหนีไปไหนที่เมืองกระโชกโชกชาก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  กระโชกโชกชากที่กระโชกกระชากกระโชกกระชาก กระโชกกระชากจะเอาไงล่ะ มันไม่ตายหรอกเว้ยกระโชกกระชากกระโชกกระชากหายไปแล้ว นะ monster ภาคนี้ก็ตีนใช่ไหมนะฮะ โอเคนะฮะ กวนตีนมากเลยนะฮะ ทำไงวะกดเข้าไปอู้ copper bar copper bar มี iron bar มี crowbar พวก แก้วกระจกแตน โอ้โห for sale ทำได้แค่นี้เหรอไอ้สัส อุตส่าห์ครับเลยเว้ย iron axe เอ้ย iron hoe อะไรสักอย่าง โอเวอร์วอตไม่ใช่แล้วโอเวอร์วอตแค่อะไร อืมอืม อืม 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 ครับก็วันนี้เราก็ มาเล่นเกม Stranded Door Star Door Star Door เอ้ย Stranded Door เฮ้ย อะไรสักอย่าง Stranded Door Survivor นะฮะ ก็ part แรกก็เล่น กันไปพอสมควร ก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย ก็20 นาทีแล้วนะฮะ cast เกมอะไรถึง20 นาทีเลยเหรอ นะครับไม่เป็นการเบื่อกันไปนะฮะ ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้นะฮะ Goodbye คลิปแจกกระซวกซวกข้ากระซวกซวกข้า